สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซต EP ที่ 17 ให้อีกแล้วนะคะ วันนี้มีชุดเซต มาให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ราคา 300 บาทรวมส่งเหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะคะ ก่อนรับชมคลิปวันนี้ปูฝากลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์คลิปให้ปูด้วยเนาะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ ปูจะส่งแบบไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ EP นี้ปูขอจัดส่งให้วันเสาร์นะคะ จัดส่งให้วันเสาร์เนาะ มาดูเซตที่1นะคะ เซตที่1กระถางที่1เป็นไม้มีชื่อนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จังหวัดมุกดาหารกระถางที่1กระถางที่2เป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนะคะ นี่นะคะ ติดด่างมาแบบนี้เนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ กระถางที่2เทพสายรุ้ง กระถางที่3เป็นเทพนาคานะคะ เทพนาคา บอนกาบอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ โตมาเต็มที่คือเขาจะด่างสวยนะคะ ใบเขาก็จะแข็งนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะเทพนาคากระถางที่3เซตที่1นะคะเซตที่1ต่อไปเป็นเซตที่2กระถางที่1เป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ใบนี้เขามีตำหนิเนาะแต่ไม่มีผลนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบเนาะ นี่นะคะ2ใบล่าสุดด่างสวยเลย กระถางที่2เป็นเพชรภูพานนะคะ เพชรภูพานไม้กัดสีนะคะ โตเต็มที่ก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3เป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว ไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่3เจ้าสัวเซตที่2นะคะ เซตที่2เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1เป็นชายชนนะคะ ป้ายสวยๆทุกใบอย่างนี้เลยเนาะนี่นะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นสวรรคโลกนะคะ สวรรคโลก ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ คนยังมีไม่เยอะเนาะ ปูขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเนาะเผื่อบางท่านยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าหน้าตาต้นแม่เป็นยังไง สวรรคโลก ต้นที่3เป็นอัปสรสวรรค์นะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ นี่นะคะ ป้ายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ เซตที่3นะคะ เซตที่3ต่อไปเป็นเซตที่4นะคะ เซตที่4กระถางที่1เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่นะคะ เมืองเกาะเกร็ดด่างสวยๆเลย ใบเผือกนี่ไม่ใช่ใบล่าสุดนะคะ ใบนี้คือใบล่าสุดนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1เมืองเกาะเกต กระถางที่2เป็น พญานาคราชนะคะพญานาคราชเนาะ นี่นะคะกัดสีแล้วนะคะเริ่มกัดสีแล้วเนาะ กระถางที่3เป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิง นี่นะคะไซส์ประมาณนี้นะคะเจ้าเวียงพิงกระถางที่3เนาะ เซตที่4นะคะเซตที่4ต่อไปเป็นเซตที่5นะคะเซตที่5กระถางที่1จะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยจังหวัดมุกดาหาร กระถางที่2เป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะดูหลอดใหม่ ด่างสวยมากนะคะ นี่นะคะ ไม้เคยแรเมื่อปี65นะคะหนุ่มเมืองกรุงเนาะไม้แยกหน่อนะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้ง ไม้แยกหน่อเหมือนกันนะคะเทพสายรุ้งกระถางที่3นะคะ เซตที่5นะคะเซตที่5ต่อไปเป็นเซตที่6นะคะกระถางที่1เป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราชนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ พญานาคราช กระถางที่2เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ด่างแบบนี้นะคะองค์หญิงทอฝันเนาะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็นณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์นี่นะคะ เริ่มกัดสีชมพูออกมานิดๆแล้วนะคะโตเต็มที่เขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ กระถางที่3ณเมืองจันทร์เซตที่6นะคะเซตที่6ต่อไปเป็นเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1เป็น เพชรภูพานนะคะนี่ต้นโตแล้วนะคะเอาไปขึ้นกระถาง8ได้แล้วเนาะนี่นะคะกัดสวยแล้วนะคะ นี่นะคะเพชรภูพานนะคะเอาขึ้นกระถาง8ได้แล้ว กระถางที่2เป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราช นี่นะคะ หน้าเริ่มกัดแล้วนะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็น เบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองด่างแบบนี้นะคะนี่ใบใหม่เนาะ นี่นะคะเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เซตที่7นะคะเซตที่7ต่อไปเป็นเซตที่8นะคะเซตที่8กระถางที่1เป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ ปลายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ นี่นะคะด่างอันนี้ใบใหม่เนาะด่างนะคะมีลูกติด2นะคะลูกก็ด่างสวยนะคะ นี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะเขาจะเป็นไม้ทรงเตี้ยนะคะไม่ต้นสูงเนาะนี่นะคะหนุ่มเมืองกรุงนะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็นหลงลับแลนะคะหลงลับแล เป็นไม้ ป้ายชมพูนะคะเดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะเผื่อบางท่านไม่เคยเห็น แต่ก่อนก็ราคาหลักหมื่นนะคะนี่นะคะติดป้ายมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะหลงลับแลเซตที่8นะคะเซตที่8มาเซตต่อไปนะคะเซตที่9นะคะเซตที่9กับเซตที่10จะมี5กระถางนะคะ เซตที่9กับเซตที่10จะมี5กระถางนะคะ300 บาทรวมส่งนะคะ กระถางที่1จะเป็น จังหวัดนราธิวาสนะคะจังหวัดนราธิวาสมี2ต้นในกระถางนะคะนี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะกัดสีสวยๆแล้วนะคะ นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็นงามวงวานนะคะงามวงวาน ไม้ใบกลมด่างอีก1ตัวนะคะกระถางที่3กระถางที่4เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดินะคะมี3ต้นในกระถางนะคะด่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะเจ้าจักรพรรดิ กระถางที่5เป็นสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ล ไม้ใบกลมด่าง อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ นี่นะคะกระถางที่5เซตที่9นะคะเซตที่9ต่อไปเป็นเซตที่10นะคะเซตที่10กระถางที่1เป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ ด่างมาแบบนี้นะคะติดด่างมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะไม้แยกหน่อนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นเทพอักษรานะคะเทพอักษรา นี่นะคะ กระถางที่3เป็นแพนด้าแดงด่างนะคะ แพนด้าแดงด่างไม้ด่างใบกลมนะคะ นี่นะคะกระถางที่3กระถางที่4เป็นสมใจปองนะคะสมใจปอง นี่นะคะ กระถางที่5เป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ไม้ใบกลมนะคะ กัดสีแดงสวยมากแล้วนะคะ นี่นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเนาะ เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเป็นเซตที่11นะคะจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดนะคะมี5กระถางนะคะ5กระถางราคาเดิมนะคะ300 บาทรวมส่งนะคะ เซตที่11กระถางที่1แม่จะเป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะสำเนาแม่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะมีลูก 3-4 ต้นเลยนะคะกระถางนี้ นี่นะคะเป็นด่างเปรอะนะคะกระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ น่าจะเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะโตขึ้นมานะคะ นี่นะคะกระถางที่3สวยนะคะ กระถางที่4นี่นะคะ แม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะติดด่างมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ กระถางที่4 กระถางที่5แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ เป็นใบกลมสีแดงเลือดหมูดุๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้น่าจะ ไม่ใช่ไม้ ต้นโตนะคะจะเป็นไม้ทรงเตี้ยเนาะ นี่นะคะกระถางที่5เซตที่11เซตลูกไม้นี้อาจจะมีแม่ซ้ำนะคะแต่ก็ไม่เกิน2กระถางนะคะ เซตที่12กระถางที่1นะคะ แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะสำเนาแม่มี3ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1เวลาโดนแดดนะคะ กระถางที่2แม่เป็นชายชนพ่อเป็นหาเจ้าหลาวนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ จะมีจุดเหมือน แม่เนาะแต่ว่าสีเขา dark มากเลยนะคะนี่นะคะเป็นสีแบบน้ำตาลเลือดหมูแบบเข้มไปเลยนะคะกระถางที่3กระถางที่4แม่เป็น ทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ พ่อแม่นี้เพิ่ง คัดเอามาปล่อยนะคะ นี่นะคะมีติดด่างมาแบบนี้เลย กระถางที่4ต่อไปเป็นกระถางที่5นะคะกระถางที่5แม่เป็นชายชนพ่อเป็นหาเจ้าหลาวนะคะ สีก็จะเหมือนชายชนนะคะ นี่นะคะกระถางที่5เซตที่12นะคะเซตที่12เซตต่อไปนะคะเซตต่อไปเซตที่13นะคะกระถางที่1แม่เป็นดิทินี่พ่อเป็นโชคมงคลนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มจุกๆเลยนะคะ โตขึ้นไปอาจจะมีด่างมาเนาะนี่นะคะกระถางที่1 4-5 ต้นเลยนะคะ กระถางที่2เป็นแม่เป็นศิลานักปราชญ์พ่อเป็นเพชรมณฑลนะคะมีลูกมาหนึ่งต้นเนาะ นี่นะคะจะเป็นด่างเปรอะนะคะ อัพกระถาง6กระถาง8ได้แล้วนะคะ กระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะมีติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้ กระถางที่3แม่เป็นทิศบุรพาพ่อเป็นเวทมรกตนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะกระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ก็คือหน้าออกแม่เลยนะคะต้นนี้เหมือนแม่เลยนะคะนี่นะคะกระถางที่5เซตที่13นะคะเซตที่13ต่อไปเป็นเซตที่14นะคะเซตที่14 กระถางที่หนึ่งแม่เป็นทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ แต่จะออกมาเป็นไม้ด่างเหมือนแม่นะคะดูนะคะ ด่างทุกใบนะคะต้นนี้ด่างขาวด่างเหลืองเนาะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แม่เป็นทิศบูรพาพ่อเป็นเวทมรกตนะคะจะเป็นสีชมพูอมแดงเนาะนี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะนี่นะคะเวลาโดนแดดเนาะ ก็คือเหมือนแม่เลยนะคะหน้าเขาเนาะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ สีก็จะเป็น จะว่าชมพูก็ไม่เชิงเนาะเป็นแดงแดงอมเขียวเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ ต่อไปกระถางที่ห้าขึ้นกระถางแปดได้เลยนะคะแม่เป็น เพชรสุวรรณโชติพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะนี่นะคะต้นใหญ่มากเนาะ กระถางที่ห้า เซตที่14นะคะเซตที่14ต่อไปเป็นเซตที่15นะคะเซตที่15นี้มี3กระถางนะคะก็300บาทนะคะ แต่นี่จะเป็นฟอร์มกอจุกๆเลยนะคะแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะมี ประมาณ 3-4 ต้นเลยนะคะล้นกระถาง4เนาะเอาไปแยกแล้วก็อัพขึ้นกระถาง6ได้นะคะ กระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะเหมือนแม่เลยนะคะ กระถางที่2นะคะ กระถางที่3แม่เป็นเจ้าสัวพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะไม้ใบกลมนะคะ นี่นะคะไซส์อยู่ในกระถาง3นะคะไปเปลี่ยนกระถางเนาะ นี่นะคะ เซตที่15นะคะเซตที่15เซตต่อไปจะเป็นเซตที่16นะคะ16 17 18นะคะจะมี2กระถางนะคะจะมี กระถางไซส์ แม่พันธุ์นะคะกระถาง5นิ้วนะคะ1กระถางแล้วก็กระถาง4 1กระถางเนาะ300บาทรวมส่งเหมือนกันนะคะมาดูเซตที่16กระถางที่1นะคะ โอ้ดูต้นนี้นะคะ ด่างเหลืองฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะมี3ต้นในกระถางนะคะ แม่เขาจะเป็นทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะแต่จะได้แม่เนาะจะเป็นไม้ด่างนะคะเอาไปแยกนะคะดูต้นนี้สวยมาก กระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะ แม่เป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะ นี่นะคะมีลูกติดอย่างนี้นะคะอยู่ในกระถาง5เนาะ นี่นะคะเอาไปอัพขึ้น8ก็ได้นะคะ นี่นะคะเลี้ยงไว้สวยงามเนาะกระถางที่2เซตที่16นะคะเซตที่16 ต่อไปเป็นเซตที่17นะคะเซตที่17กระถางที่1ก็มี2ต้นนะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างมาแบบนี้เนาะ แม่ จะเป็น ทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นศิลานักปราชญ์พ่อเป็นเพชรมณฑลนะคะ นี่นะคะกระถางนี้อยู่ในกระถาง6เนาะ นี่นะคะสีชมพูแบบนี้เนาะ นี่นะคะเซตที่17นะคะเซตที่17เซตต่อไปนะคะเซตต่อไปเป็นเซตที่18นะคะเซตที่18กระถางที่1แม่จะเป็น ทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเป็นด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเอาไปแยกเอาเนาะกระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นเพชรราชาพ่อเป็นสุดรักนะคะนี่นะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง5เนาะมี2ต้นนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะเวลาโดนแดดเนาะ นี่นะคะ กระถางที่2นี่นะคะเซตที่18นะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตมาแบ่งปันให้18ชุดนะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่องของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ